ครับ สวัสดีครับ พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ ครับ มื้อนี้ผมมาสวนครับพี่น้องครับ ก็มาเฮ็ดวางเก็บของครับ ครับ ก็สิพาเลาะเบิ่งจักหน่อยครับ นะครับ ครับ ไปเบิ่งบักเงาะนำครับ ครับ เมนูนี้สงสัยสุกแล้วครับเนี่ย <laughs> บักเงาะเป็นหมากแล้วครับ นะครับ กำลังสิสุกครับ เนี่ยครับ ปลูก 2 ปีครับ 2 ปี 3 ปีเป็นหมากครับ ถืกฝนแตกก็มีครับ ครับ พาเบิ่งเงาะครับ ครับ เดี๋ยวก็สิได้กินแล้วครับ นี่ครับ ปลูก 3 ปีครับ ก็เป็นหมากครับ ครับ มื้อนี้มาสวนครับ ก็สิมาเฮ็ดตั้งเก็บของครับ กำลังสิมาก่ออิฐครับ ครับ นี่ก็เป็นสวนยางครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวนยาง สวนยางผมครับ ก็ยังไม่ทันได้กรีดครับ ก็พอกรีดแล้วครับนี่ ต้นใหญ่แล้วครับ บ้านเป็นบ้านเพิ่นครับ แต่ว่าสวนยางเป็นสวนยาง Lung Mai ครับ นี่ครับ ยางสวนนี้ยังไม่ทันกรีดครับ พามาเบิ่งสวนครับพี่น้องครับ นี่ครับ ครับกันน้องนี่ครับพากันมาตึกครับกินข้าวปลาครับ นี่ครับน้ำบกลงขนาดครับสุปีบ่บกปานนี้ครับ ปีนี้บกหลายเลยมาตึกแหครับ ครับนี่ก็เป็นยาง อีกส่วนหนึ่งครับ สวนเดียวกันแหละครับแต่ว่านี่จีได้จีดแล้วครับ จีดจน ทับนาแล้วครับ <laughs> นี่ครับขยาวขึ้นไปพูนครับ แต่ว่าลุงไม้บ่ พาไปเบิ้งตัวครับ มันไกลครับ มันจียาวขึ้นไปพูนครับ นี่ครับมันยางต้นใหญ่ๆแม่นแล้วครับ เป็นของลุงไม้เบิดครับนี่ ครับนี่เป็นสวนยาง สวนยางรุ่นหนึ่งอีกครับ สวนยางรุ่นใหญ่ครับ ครับก็สียาวขึ้นไปพูนครับ ลุงไม้คงสิบ่พาไปหรอกครับ <laughs> มันยางมาซ้ำนี่ก็เหนื่อยแล้วครับ อันนี้เห็ดวังผักวังเศร้าครับ นี่ครับ นี่ว่าเห็ดวังเก็บของครับ แต่ยังไม่ทันแล้วครับ นี่ครับซื้อมาก่ออิฐนี่แหละครับพี่น้องครับ เห็ดบ่ใหญ่ครับ พอได้เก็บของไว้ครับ พวกปุ๋ยพวก ปุ๋ยหมักครับ ของต่างๆครับที่พอใส่ครับ เสียมาไว้นี่ครับ เห็ดยังมาทันแล้วอยู่ครับ เดี๋ยวลุงหมาสิมาก่ออิฐครับมื้อนี้ครับ เอาครับรอเบิ่งครับ ครับกำลังผสมปูนครับพี่น้องครับ นี่ครับ จากนั้นก็ก่อครับผสมแล้วครับ สิได้ก่อครับ จากนี้เป็นนี่ครับ รอเบิ่งครับ ครับเราไฟนี่แล้วครับ นี่ครับ ได้ด้านนี้ครับ ครับเอาขึ้นสูงนะครับเอาขึ้นสูงเพียงนี้ครับ นี่ครับ เช่นนี้ครับด้านนี้ก็ยังบ่ทัน แล้วครับเอาอีกก้อนหนึ่งครับ มันเพียงกันครับ ครับกาสิปิดคลิปครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ